สวัสดีค่ะวันนี้เจอกับเต้นะคะวันนี้เราจะมาทำ quest น้องหมาน้องแมวกันนะขอเริ่มเลย โฆษณาอีกแล้ว เข้าไปที่สวนสาธารณะเลยนะคะ ทุกคนต้องรับ quest ก่อนนะ นี่ยังไม่สร้างเลย แล้วก็เรียกซิมคนชรามานะคะ เวลาผ่านเร็วมาก คนชราใคร เรียกเดโม่มานะคะ แล้วก็มากดที่ลูกหมาแล้วก็กดตามนั้น มันมีแค่อันเดียวไม่ต้องเรียกอะไรเยอะมาก เขาให้ กดที่ก้อนเมฆ ใช่ไหม แล้วก็อันนั้นแหละ ให้กดที่ก้อนเมฆอีก และก็ให้ กดที่เก้าอี้ยาวไม่ใช่ เอ้า มันไม่เห็นมีคำว่าป๊อปปี้เลยเพราะสุนัขตัวนี้ชื่อว่าป๊อปปี้นะคะ ค่อยกดที่เก้าอี้ยาวแล้วก็อะไรจ๊ะ ต่อมาให้ กดอุ้ม แล้วก็มีข้อแม้ด้วยนะว่า ห้ามปล่อย สุนัขเนี่ยใน quest ที่10นะคะและ11โอ้ยเราก็งั้น quest จะเล่นไม่ได้เลยทันที อ๋อเข้ามาถึงให้กลับไป บ้าน เร็วดิทำไมช้าจัง แป๊บนึงนะคะ ก็มาแล้วนะคะแต่ไม่รู้ว่าสุนัขหายไปไหน แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเข้ามาเจอกัน ก็ไปอยู่ที่บ้านนะคะต่อมาเขาก็ให้เราเนี่ยนะคะ กดที่ตัวเองนี่แหละ แล้วก็กดพุทแพทอะไรก็ไม่รู้ ทำอะไรต่อ กดที่คอมพิวเตอร์นะคะแล้วคอมพิวเตอร์บ้านเรา แล้วก็กด Look Puppy Cat ต่อมาให้ มาถึงยังไงเหรอ อ๋อซื้อจานข้าวหมาเหรอ เราก็เข้าไปในนี้เลย เราต้องเอาแบบว่าเป็นอะไรเนี่ยไม่เอา กดผิด ไว้ด้านใน ไม่เอาไว้ด้านใน ต่อมาให้ กดที่ ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นบ้านเราอยู่ตรงนี้ แล้วก็กด check the puppy food ต่อมาเขาก็ให้กดที่ นี่ นี่ค่ะแล้วก็กด yes puppy แล้วก็ทำอะไรต่อ Read book puppy นะคะก็คืออ่านหนังสือ puppy puppy ทำไมแกดัง puppy ดังแล้วนะคะ มีหนังสือของ puppy ด้วย ให้กดให้ไปเช็ค Messenger แล้วไหนโทรศัพท์เธอ เช็ค Voice Messenger และก็ให้ กดที่โทรศัพท์นะคะ ไหน number มันมีคำว่า number เลยนี่นะ คือจะเอาคำที่อยู่ในนี้มาเป็นหลัก ถ้ามันมีคำว่า con ก็เข้ามาในโทรศัพท์นี้ ต่อมาให้กดที่สุนัขนะคะแล้วก็ตามนั้น ให้กดที่โซฟายาว แล้วกดที่ the puppy และก็ คุยกับ เอเลี่ยนเนาะ โอซิริสนี่ก็คือเอเลี่ยนนะและเอเลี่ยนอยู่ไหน ไม่เห็นมีเลย อ๋ออยู่นี่แล้วก็กด อ๋อทำไมไม่ได้ เดี๋ยวคนอื่นให้แม็กกี้ แม็กกี้เธออยู่ไหน ก็ให้แม็กกี้นะคะ คุยกับเอเลี่ยนแทนละกันก็กด read เลย ต่อมาให้กด อีกครั้งนะคะ ไหน เอเลี่ยน ฮะหรือว่าให้กดกากบาท หรือเปล่า ไม่ฉันหมายถึงแม็กกี้ เอาไม่ได้เหรอ Be nice เหรอ เดี๋ยวนะคะขอที่ต่อเราจะให้คนที่อุ้มนะคะ แป๊บนึงนะ โอ้ย เว้ยกดตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่เหรอ อันนี้หรือเปล่า ถูกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเช็คก่อน กลัวไม่ได้อะกลัวแบบ คือกลัวมันแบบโอ๊ยกลัวงานเข้าอ่ะ นึงนะคะ Say goodbye เลย เดี๋ยว กด pin up เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวมันอุ้มไม่ได้แล้ว อยากร้องไห้ ก็ต่อมานะคะ ก็ดูแล้วเมื่อกี้ก็ดูแล้วก็ให้กดที่ ตอนนั้นนะเขาให้กดที่เก้าอี้หรือเปล่า อาจจะใช่นะนี่ไง แล้วก็กด stay out away ตัวอะไร มังกรนะคะ ต่อมา ให้กดที่น้องแมวที่อยู่แถวๆบ้านน่ะเหรอ ทำไมมีคำว่า kitchen น่ะ นี่ไงแล้วก็กดเพชร อู้ทำไมไม่อุ้มไว้อ่ะ คุยกับซีเลส เป็นคำว่าเทนะคะ เข้าบ้านแล้ว ให้ไปที่ หมู่บ้านนะคะไม่ใช่หมู่บ้านสิไปที่เมือง แล้วก็กดที่ร้านขายของ ร้านขายสุนัขนี่ มันซื้อแบบฟรีด้วยใช่ไหมอุ้ยแบบน้องแมวก็น่ารัก มีแบบไหนอีก เอา อันนี้มันไม่ฟรีใช่ไหมต้องซื้อแบบน้องแมวเท่านั้น หรือว่าน้องหมาเอาน้องหมาดีกว่าแล้วก็ให้อยู่กับ ไอแลนด์แล้วกันนะคะ ต่อมา ให้ไปที่บ้านของโอซิริสก่อนนะคะ แล้วก็กด say goodbye ค่ะ กด ไม่มี ก็กด say goodbye ไม่เป็นไรได้เลย ก็ขอบายนะ